สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงเปิดงานวันรวมพลังสู้ภัยเบาหวาน เวลา 16:18 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานวันรวมพลังสู้ภัยเบาหวาน Together Fight Diabetes Fair ซึ่งสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย ร่วมกับเครือข่ายคนไทยไร้พุง ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เครือข่ายชมรมเบาหวานไทย ชมรมเพื่อเด็กและวัยรุ่นเบาหวาน และกลุ่มเพื่อนเบาหวานจัดขึ้น เป็นงานต่อเนื่องจากงาน